สวัสดีค่ะ พบกับสวนแลนาเฮากันอีกครั้งนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาเราจะพามาดู ยูเรกาเลมอนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราได้เอาพวกหญ้าออกตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว แล้วก็ทำการใส่ปุ๋ย ลดน้ำหมักลงไปนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกกิ่งแล้วก็แตกใบแตกยอดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เริ่มจะสวยแล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกบ่อยก็ทำให้เราไม่ต้องรดน้ำเพราะว่า เลมอนเขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกับมะนาวพวกนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ต้องการ คือเขาต้องการน้ำสม่ำเสมอ แต่ว่าไม่ต้องการให้น้ำขังนะคะ เมื่อไหร่ที่น้ำขังนี่ก็คือต้นเขาก็จะเริ่ม เหลืองแล้วก็ใบร่วงนะคะ ต้องพยายามดูระบบน้ำให้ดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วช่วงเวลาที่เขา ออกลูก เราพยายามรดน้ำให้เขาสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเราขาดน้ำถ้าเขาขาดน้ำนะคะ ถ้าเราแบบรดน้ำให้เขาขาดไป พอเรามาลดอีกทีก็คือเขาจะเกิดอาการเหมือนแบบลูกเขามันจะแตกอะค่ะ ก็จะทำให้ ลูกของเลมอนเราแตกได้ นี่ค่ะ เลมอนของเรานี่จะเป็นแบบกิ่งตอนทั้งหมดเลยนะคะ เราจะมาชำใส่ถุงไว้ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะเอามาลงปลูกในวงบ่อ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าที่เราปลูกในวงบ่อก็เพราะ การจัดการวัชพืชจะง่ายค่ะ เวลาใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำหมักก็จะง่ายขึ้น ยูเรกาเลมอนของเราที่อยู่ในสวนก็จะมีทั้งหมดประมาณ16 กระถางเนาะ เพราะว่าเรามีปลูกหลายพันค่ะ ถ้าเป็นยูเรกาก็ประมาณ16 กระถาง แล้วก็มีเลมอนญี่ปุ่นด้วย แล้วก็จะมี เลมอนฮาวายนะคะ หรือว่าอัสสัมด้วย แล้วก็จะมีมะนาวคาเวียร์อีก ก็อย่างละประมาณ15กระถางประมาณนะคะ15 ต้น นี่ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาเริ่มแตกยอดแล้วค่ะ หลังจากที่เรา บำรุงเขา แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำหมัก แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนเราไม่ได้เข้าสวนมาดูประมาณ วันสองวัน ใบเขาจะเริ่มโดน แมงแทะค่ะ หรือว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องหาสาเหตุอีกที แล้วก็มาจัดการแก้ไขอ๋อ นี่ก็เจอแล้วมีตัวหนอนด้วยค่ะ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยว นี่จัดการเรียบร้อย แล้วก็ เราจะมีการแต่งกิ่งด้วยนะคะ อย่างเลมอนต้นนี้ก็คือเขาช่วงล่างเขาจะค่อนข้างกิ่งเยอะ และจะทำให้รก เราก็จะมีการมาตัดแต่งกิ่งให้ต้นเขาสูงชะลูดขึ้นจะได้ดูสวยงามอะค่ะ แล้วก็เป็นพุ่มข้างบน เวลาเราจัดการ ตัดกิ่งหรือว่า ดูแลความสะอาดมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ข้างล่างมันก็จะไม่รก เวลาเราใส่ปุ๋ยง่ายต่อการใส่ปุ๋ยพรวนดินหรือว่าลดน้ำหมักพวกนี้ค่ะ ก็จะง่ายขึ้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนนู้นนะคะ เป็น เลมอนฮาวายของเรานะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น เลมอนฮาวายนะคะ หรือว่าอัสสัมค่ะ ก็จะไปนู่นค่ะยาวเลย ต้นกำลังสวยเลย ช่วงนี้หน้าฝนหญ้าก็จะรกนิดนึงนะคะ อันนี้เราเพิ่งจะเอาหญ้าออก นี่หญ้าเขาก็จะขึ้นมาอีกแล้ว นี่ค่ะ การจัดการหญ้าของเราก็คือถอนเลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้สารเคมีกันนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นฮาวายหรืออัสสัมนะคะ แล้วก็จะปลูกผสมผสานกันมีปลูกกล้วยปนไปด้วย ทั้งแค อันนี้แคเตี้ยค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นแคเตี้ย แล้วก็ปลูกผสมกันไปด้วย นี่เพิ่งเอาหญ้าออกได้อาทิตย์เดียวเองนะคะ นี่เริ่มจะแทงหญ้าจะแทงขึ้นมาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องมาจัดการใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็โซนด้านนู้นก็ใช่นะคะ ก็จะเป็น เลมอนฮาวายของเรา ส่วนด้านนี้จะเป็น มะนาวคาเวียร์หรือว่ามะนาวนิ้วมือนะคะ นี่เห็นไหมเราเอาหญ้าออกแล้ว เขาเริ่มจะนี่เห็นไหมคะเขาเริ่มจะแทงยอดสวยงามมาก นี่ค่ะ แตกกิ่งขึ้นมาสวยงามมาก ตัวนี้ก็จะเป็นคาเวียร์มะนาวคาเวียร์สีเขียวเนาะ The Emerald แต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า เวลาออกลูก จะเป็นเหมือนที่ร้านค้าที่เราซื้อมาเขาบอกหรือเปล่า หรือว่าเราจะโดนแกง เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเริ่มโตแล้ว ตัวนี้จะเป็นเสียบยอดนะคะ จะไม่ใช่กิ่งตอนเหมือน เลมอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสียบยอดทุกต้นเลย กำลังสวยเลย ยังวันนี้ขอฝาก เลมอนกับมะนาวคาเวียร์ของสวนแลนาเฮาไว้ด้วยนะคะ เราจะคอยมาอัปเดตความคืบหน้า ของทั้งสองอย่างนี้ให้ทุกท่านชมเรื่อยๆนะคะ ยังไงเราก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของเราช่องสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลงคลิป ที่มีสาระหรือว่าท่านอยากดูคลิปแบบไหนลอง inbox เข้ามา หรือว่าลองเม้นเข้ามาได้นะคะ ถ้าเราทำได้เราก็จะทำให้ทุกท่านดูกันนะคะ ชมกัน หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการ ปลูกเลมอน การปลูกมะนาว ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ว่าแนวทางของสวนเราคือเราปลูกกันยังไง ดูแลกันยังไง นี่ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมารับฟังสาระดีๆของสวนแลนาเฮาด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ